สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ทางร้านพระบ้านพระบูชาเป็นคลิปเปิดสั่งจองเหรียญเจริญพรล่างรุ่นแรกหลวงพ่อคูณวรปัญโญวัดบัลลังก์จังหวัดนครราชสีมาวัตถุประสงค์เพื่อสมทบทุนสร้างพระอุโบสถวัดบัลลังก์หลวงพ่อคูณวรปัญโญวัดบัลลังก์ปัจจุบันสิริอายุ เจ็ดสิบสาม ปี สี่สิบหก พรรษาท่านสืบสายพุทธคมมาจากหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานีหลวงพ่อปานวัดบางนมโคอยุธยาครูบาพรหมมาวัดพระพุทธบาทตากผ้าลำพูนและอีกหลายเกจิพิธีพุทธาภิเษกปลุกเสกวันเสาร์ที่ สามสิบ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบห้านาฬิกาเก้านาทีณ วัดบัลลังก์จังหวัดนครราชสีมาอธิษฐานจิตปลุกเสกโดยหลวงพ่อคูณวัดบัลลังก์ผู้สืบทอดสายพุทธคมหลวงพ่อฤาษีลิงดำหลวงพ่อปานวัดบางนมโคหลวงพ่อยูนวัดพนมเศรษฐ์เหนือผู้สืบทอดสายพุทธคมจากหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่าสืบสายต่อกันมาหลวงพ่ออ่ำวัดตะลุกจังหวัดชัยนาทหลวงพ่อสำเภาสำนักสงฆ์จอมดอยพนมเศรษฐ์ร่วมบุญเช่าบูชาจัดสร้างน้อยแค่ เก้าสิบเก้า ลังหรือ เก้าพันเก้าร้อย เหรียญการันตีหน้ากากทองคำหนึ่งเหรียญเนื้อเงินสามเหรียญเนื้อนวะห้าเหรียญบูชาหนึ่งลุ้นลุ้นละ สี่ร้อย บาทถ้าเอาสามลุ้นคิด หนึ่งพันหนึ่งร้อย บาทจัดส่งฟรีแบบเก็บเงินปลายทางไม่มีบวกเพิ่มไม่ว่าจะอยู่บนเกาะหรือว่าสามจังหวัดชายแดนภาคใต้พื้นที่ห่างไกลบนเขาบนดอยก็ไม่มีบวกเพิ่มส่วนรอบการจัดส่งสถานะของตอนนี้อยู่ในระหว่างการเดินทางมาหาผมน่าจะจัดส่งออกจากร้านผมได้ประมาณรอบวันที่สองเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเป็นต้นไปเดี๋ยวเรามาดูใบรายการกันในใบรายการจะเป็นรายการลุ้นโชคจัดสร้างน้อยแค่ เก้าสิบเก้า ลังหรือ เก้าพันเก้าร้อย เหรียญการันตีหน้ากากทองคำหนึ่งเหรียญเนื้อเงินสามเหรียญเนื้อนวะห้าเหรียญมีให้ลุ้นมากถึงหกสิบสามรายการถ้าแยกเป็นเนื้อหลักๆจะมีอยู่สิบสองเนื้อเช่นเนื้อเงินเนื้อนวะเนื้อบลูไทเทเนียมเนื้อชุบ สอง เค เนื้อชุบ สาม เค เนื้อแบล็กโรเดียมเนื้อกระไหลทองเนื้ออัลปาก้าเนื้อทองทิพย์เนื้อทองแดงเนื้อตะกั่วเนื้อเหล็กน้ำพีและก็ยังมีการลุ้นฝังพลอยนพเก้าและก็ลุ้นจานมือหลวงพ่อเดี๋ยวเรามาดูรูปตัวอย่างกันด้านหน้าเหรียญก็จะเป็นเหรียญทรงรูปไข่ขอบจะสวยงามไม่ซ้ำแบบใครสวยงามมากๆตรงกลางก็จะเป็นรูปหลวงพ่อคูณครึ่งองค์มีชื่อหลวงพ่อคูณวรปัญโญอยู่ด้านบนด้านล่างจะมีคำว่าเจริญพรเป็นเจริญพรล่างรุ่นแรกที่วัดจัดสร้างด้านหลังเหรียญข้างบนเขียนเมตตามหานิยมด้านล่างเขียนวัดบัลลังก์ส สองห้าหกเจ็ด จังหวัดนครราชสีมา และตรงกลางนะจะเป็นยันเกาะเพชรตามตำราพระล่วง ต้นตำรับของหลวงพ่อปานวัดบางน้ำโค ยันเกราะเพชรมีประวัติที่มาจากหลวงพ่อปานวัดบางน้ำโค จังหวัดอยุธยาอาจารย์ของหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าซุงจังหวัดอุทัยธานี ความเชื่อเรื่องอำนาจพุทธคุณของยันเกราะเพชรนั้นได้สร้างวัตถุบูชาในรูปแบบของยันกำไลข้อมือ แหวน ภาพถ่ายติดผนัง เพื่อตั้งวางในจุดที่เหมาะสม เชื่อว่าอำนาจพุทธคุณของยันเกราะเพชรนั้นจะคุ้มครอง เรื่องเหตุแคล้วคลาดปลอดภัย ไม่ให้ตายโหง ดังสรุปไว้ดังนี้ หนึ่ง จะไม่ตายโหงอย่างเด็ดขาด สอง จะไม่ตายด้วยพิษสัตว์ทุกชนิด สาม ปลอดภัยจากไสยศาสตร์ทุกชนิด สี่ไสยศาสตร์ทุกประเภทจะสะท้อนกลับไปเอง ตอนสมัยที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำยังอยู่เนี่ยเขาก็จะมีการเป่ายันเกาะเพชรนะครับที่วัดท่าซุง แต่การเป่ายันเกาะเพชรเข้าตัวน่ะก็จะมีข้อห้ามก็คือห้ามดื่มเหล้าหรือห้ามดื่มสุรา เพราะว่าถ้าดื่มเหล้ายันเกาะเพชรก็จะหลุดออกจากตัว ก็คือจะไม่อยู่คุ้มครองตัวเรานะครับ ถ้าทำเป็นเหรียญแบบนี้ก็ถือว่าเหมาะสำหรับคนที่บางทีเผลอไปกินเหล้านะครับ ก็คือก่อนจะกินเหล้าก็ต้องถอดถอดเหรียญนี้ออกก่อน เป็นการแค่หยุดคุ้มครองชั่วคราว หลังจากดื่มเหล้าเสร็จอะไรเสร็จก็มาบอกกล่าวท่านนะครับ แล้วก็คล้องเหรียญใหม่นะครับ ก็จะได้รับการคุ้มครองเหมือนเดิม ถ้าเป็นการเป่ายันก่อเพชรเข้าตัวเนี่ยก็คือห้ามเลยนะครับ กินเหล้าไม่ได้เลย ถ้ากินเหล้ายันก่อเพชรจะหลุดออกจากตัวทันที จะไม่คุ้มครองตัวเรา ถ้าเป็นเหรียญนี้ก็จะง่ายนะครับ พกติดตัวได้ แล้วก็เวลาคนที่จะดื่มเหล้าก็สามารถที่จะถอดออกแล้วก็ขอขมาท่าน พอดื่มเหล้าเสร็จนะครับ ก็บอกกล่าวท่านใหม่ เพื่อให้รับการคุ้มครองเหมือนเดิม ถ้าหากใครสนใจติดต่อเบอร์ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า สี่ สอง สาม เก้า สี่ เก้า สอง สี่ หรือว่า ไลน์ ไอ ดี เป็น ไลน์ แอด แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า แอท พี บี พี บี สี่ สอง แปด เก้า ถ้าใครแอดไลน์แอดไม่เป็นให้สแกน คิว อาร์ Code ตัวหน้าจอนี้ พอสแกน คิว อาร์ Code มันจะขึ้นลิงก์ให้กดไปตามลิงก์ ลิงก์จะพาไปที่ ไลน์แอดของร้านพระบ้านพระบูชาให้กดเพิ่มเพื่อน แล้วสามารถที่จะพูดคุยสั่งจองทางไลน์แอดได้เลยง่ายทีเดียว ช่วงเวลาในการติดต่อที่สะดวกโทรได้ตั้งแต่ แปดโมงเช้าถึง สี่ทุ่ม โทรได้ทุกวันไม่มีวันหยุด และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่อง YouTube ของช่องพระบ้านพระบูชาไว้ กดติดตามแล้วก็กดรูปกระดิ่ง รูปกระดิ่งจะเป็นการแจ้งเตือนเวลามีคลิปพระใหม่ๆลงไปจะเห็นกันใครๆ อย่าลืมกดติดตามกันไว้สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ